ข่าวด่วนครับทุกคน ทะลุล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถวายเสียงหลวงปู่ศิลานะครับ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักมันเดิม แบ่งใจ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้เพราะใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยที่สุดหมอง
เอาผู้ให้ เอา
ร้องไห้ในห้องเป็นอาทิตย์
ผู้ให้บ่
เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามน้ำไหลรินรินไปทวินเขาจัง น้ำตาไหลพังเต็ม
ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจนะครับหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับทุกคนตอนนี้คลิปที่ลงเอาไว้ครับทุกคนเพียงแค่ สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นยังไม่ข้ามวันเลยนะครับทะลุ หนึ่ง ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่ามาแรงสุดๆครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับเมื่อวานนี้หลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนนะครับอึ้งกับเสียงร้องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปตามๆกันนะครับแล้วก็โอ้โหวินาทีที่นะครับหลวงปู่ศิลาเนี่ยปิตินะครับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจประทับใจครับหลายคนก็โอ้โหสาธุอนุโมทนากันไปครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลสุดๆนะครับทุกคนรวมถึงครับทางช่อง YouTube ครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยที่ติดนะทุกคน ยี่สิบ ยี่สิบแปด ในมาแรงนี้ต้องบอกว่านะครับนอกเหนือจากจะทะลุ หนึ่ง ล้านวิวทางด้านแฟนเพจนะครับหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดแล้วทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะครับก็โอ้โหติดในมาแรงเหมือนกันนี่เป็นเพียงคลิปวิดีโอครับทุกคนที่ทำกิจกรรมนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจเท่านั้นนะทุกคนโอ้โหติดใน YouTube ในมาแรงในหมวดหมู่ทั่วไป YouTube ประเทศไทยกันเลยทีเดียวครับมาแรงสุดๆครับทุกคนและต้องบอกว่า มีอะไรอีกที่ติดมาแรงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้สาวน้อยเดอะซีรีส์ อี พี สองนะครับเมื่อวานนี้ติด ยี่สิบหก ในมาแรง YouTube ประเทศไทยอีกครับทุกคนสำหรับซีรีส์ อี พี สอง ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ร่วมแสดงนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหปังสุดๆเลยนะครับและอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนวันนี้เรารวบรวมมามาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยว่ามีคลิปไหนที่ติดมาแรงบ้างมีคลิปไหนที่ทะลุล้านบ้างนั่นเองครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับหลายคนก็ รู้สึกว่าแสดงความคิดเห็นมากันเยอะมากๆเลยครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่แปลกนะครับทุกคนที่หลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านได้มีการปิติแล้วก็ร้องไห้ออกมาครับถือได้ว่าทำเอาแบบว่าโอ้โห แชร์กันว่อนโซเชียลกันเลยเมื่อวานนี้ทุกคนได้ดูคลิปนั้นแล้ว รู้สึกยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใหม่อีกหนึ่งครั้งเมื่อคืนเมื่อวานนี้คือแบบโอ้โหคอมเมนต์ถล่มทลายมาก แล้วก็เมื่อเช้านี้เห็นมีคลิปนะฮะที่ออกมาก็คือซูมแบบชัดๆเลยก็คือหลวงปู่เนี่ยท่านมีอาการครับหน้าแดงครับทุกคนแล้วก็ปิติร้องไห้ออกมาเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องเพลงทางด้านของแม่ฮันนี่นะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โห กลายเป็นไวรัลสุดๆนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยครับทุกคนอ่ะหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดอุ๋งอิ๋งทะลุหนึ่งล้านวิวนะครับแล้วก็สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับทุกคน ยี่สิบหก ในมาแรงนะครับแล้วก็คลิปอุ๋งอิ๋งถวายเสียงหลวงปู่ที่ช่อง YouTube นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยี่สิบแปด ในมาแรงโอ้โหทุกคนติดในมาแรงเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับและบรรยากาศของเมื่อวานนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าบอสโจยมนินเนี่ยก็ได้เผยเหมือนกันนะว่าตัวเองเอ่อที่ได้เอ่อได้ดูนะหลวงปู่เนี่ยแบบใกล้ๆนะครับบอสโจยมนินก็บอกว่าโอ้โหขนลุกเหมือนกันที่ท่านเนี่ยได้มีการขอเพลงน้ำตาหล่นบนขอบเตียงนะครับท่านเรียกว่าน้ำตาหล่นบนขอบเตียงและท่านก็ยังถามอุ๋งอิ๋งอีกนะครับว่าจำเนื้อร้องได้หรือเปล่าอ่าอันนี้ที่ทุกคนแบบว่างงว่าทำไมท่านถึงถามแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนหลายคนก็แปลกใจนะครับหลายคนก็แปลกใจกับคำถามนี้ของท่านเหมือนกันใช่ไหมครับถามอุ๋งอิ๋งว่าจำเนื้อร้องเพลงของตัวเองได้ไหมเล่าอะไรอย่างเงี้ยทำเอาแฟนคลับคือขนลุกกันไปตามๆกันครับทุกคนแล้วก็ท่านก็ไม่เคยมีอาการอะไรแบบนี้มาก่อนนั่นเองครับทุกคนนะก็ถือว่าเมื่อวานนี้โอ้โหคลิปไหนที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาไปลงเนี่ยก็คือได้รับกระแสความนิยมแบบเยอะมากๆเลยนะครับยิ่ง เอฟ ซี แฟนคลับเอาไปลงที่ต่อต่อเนาะตอนนี้โอ้โหทะลุล้านนะครับไปหลายช่องแล้วทีเดียวสำหรับคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้ถูกพูดถึงเยอะมากๆครับหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนน้องเนี่ย กราบหลวงปู่ศิลาเสร็จนะครับวินาทีที่อุ๋งอิ๋ง ออกออกจากข้างหน้าอุทยานนะครับทุกคนโอ้โหสิ่งที่อึ้งไปมากกว่านั้นก็คือแฟนๆนะครับที่เข้ามาครับทุกคนที่เข้ามาขอถ่ายรูปกับน้องและยูทูบเบอร์คือแบบรุมแบบโอ้หนักมากจริงๆครับสำหรับเมื่อวานเมื่อเมื่อวานนี้นะครับทุกคนยูทูบเบอร์แบบลายล้อมสุดๆแล้วก็แฟนคลับมาขอถ่ายรูปนะครับกว่าจะออกไปได้ครับลูกสาวนะถือว่าความโด่งดังความมหาชนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกหลากหลายวินาทีมากๆเมื่อวานนี้ครับที่หลายคนเนี่ยพูดถึงกันนะครับก็คือวินาทีที่หลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านเดินผ่านหน้าบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับวินาทีนั้นครับทุกคนท่านเนี่ยทำของตกนะครับทุกคนท่านเนี่ยทำของตกบริเวณนั้นเป็นของสองชิ้นนะครับใช่ไหมทุกคนเป็นของสองชิ้นเนาะบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มาครับทุกคนเหมือนท่านตั้งใจนะครับให้บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเหมือนกับหล่นนะเหมือนกับหล่นจากถุงของท่านอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็มีคนที่ถ่ายภาพได้สำหรับเมื่อวานนี้ครับสำหรับหลวงปู่ศิลาครับทุกคนถ้าจะเล่าถึงประวัติของท่านแล้วเนาะที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้ติดตามมาหรือว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนั่นแหละครับทุกคนประวัติของท่านนะ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับแล้วก็อธิษฐานนะครับบนหน้าจอมือถือคิดว่าท่านเนี่ยมรณภาพแล้วนะครับก็เลยอธิษฐานว่าขอให้ตัวเองเนี่ยค้าขายขึ้นมั่งมีสำเร็จนะครับปรากฏว่าแล้วตัวเองเนี่ยบอกว่าถ้าสำเร็จจริงเนี่ยจะไปแก้บนที่วัดแล้วก็จะไปปิดทองหลังพระท่าน ซึ่งสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยคิดว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านมรณภาพแล้วก็เลยอธิษฐานปรากฏว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับถ้าอิมได้ติดตามข่าวเนาะภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยประสบผลสำเร็จเลยนะครับแล้วก็เดินทางไปหาท่านที่วัดเลยกะจะไปปิดทองที่รูปปั้นของท่านนะครับปรากฏว่าครับทุกคนไปเจอท่านตัวเป็นๆนะครับไปเจอแบบโอ้โหหลวงปู่ศิลาคือยืนอยู่ก็คืออ่าท่านเนี่ยยังไม่ได้มรณภาพสองสามีภรรยาคู่นั้นนะครับก็เลยได้มีการปิดทองหลังพระขออนุญาตท่านนะครับปิดทองหลังพระท่านแบบ ตัวเป็นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะเท่าที่อิมได้ประวัติมานี่คือความโด่งดังของท่านแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับทุกคนที่เหมือนท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับว่ารถจะเกิดอุบัติเหตุนะครับทุกคนก็คือท่านเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่หนึ่งและท่านบอกกำชับมากๆเลยให้ลูกศิษย์เนี่ยเอารถไปเช็คช่วงล่างท่านบอกว่าช่วงล่างมันอาจจะไม่ดีต้องไปเช็คต้องไปเช็คแล้วท่านกังวลมากๆเลยนะว่าท่านจะต้องเอารถคันนี้ไปเช็คช่วงล่างให้ได้ปรากฏว่า เดินทางไปนะครับมีรถอีกฝั่งหนึ่งพุ่งมาครับทุกคนพุ่งมาใส่รถท่านและรถของท่านเนี่ยสามารถเบรกไว้ทันซึ่งถ้าไม่ได้เอารถไปตรวจในช่วงล่างนะตอนนั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้พลิกคว่ำอะไรอย่างนี้ได้ซึ่งรถท่านไม่เป็นอะไรเลยครับทุกคนนี่คือเหตุการณ์ที่เป็นข่าวเลยนะครับนะเป็นข่าวแล้วก็มีนักข่าวถ่ายภาพได้แล้วก็ยืนยันจากปากลูกศิษย์ว่าก่อนที่ท่านจะออกมาเนี่ยท่านบอกให้เอารถเนี่ยไปเช็คช่วงล่างนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่พวกเราได้รับรู้กันแล้วก็เมื่อวานนี้ท่านก็ได้ร้องไห้ปิตินะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงถวายเสียงก็เป็นอะไรที่แปลกแล้วก็เป็นอะไรที่กลายเป็นไวรัลจนทำนำมาสู่หนึ่งล้านวิว คลิปหลายๆคลิปนะครับแล้วก็ติดมาแรงของเมื่อวานนี้ สุดยอดมากๆเลยนะครับก็เป็นอะไรที่อิ่มฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันครับทุกคนกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็คืออ่าทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเนาะว่าท่านอาจจะอ่า อะไรได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็อันนั้นก็คือวิจารณญาณของแต่ละบุคคลเนาะส่วนอุ๋งอิ๋งน้องก็คืออุ๋งอิ๋งนะครับในตอนนี้น้องก็คือศิลปินที่โด่งดังมากๆในตอนนี้ก็ถือว่ามาไกลเหลือเกินหนึ่งปีกว่าๆนะน้องประสบความสำเร็จมากๆก็ยินดีกับน้องด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นซูเปอร์สตาร์สายบุญแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะครับยินดีด้วยนะกับทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับที่คลิปเนี่ยทะลุล้านกันแบบโอ้โหหลายคลิปมากๆคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ